ไม่เกินไม่เกินค่ะ
ไม่เกินจริง
ขาดอยู่เท่าไหร่
ไม่เกิน เก้าสิบเก้าจุดเก้า
การคานมึน
ตอนนี้ไม่นับแล้วอ่ะ
อ๋อ เลยเลยเลยไม่นับเลย
เพราะว่าลืมไปแล้วลืมไปแล้วค่ะ
เพราะมันเลยไปแล้ว
ยังยังยังไม่ถึงร้อยอะค่ะแต่ว่าก็เยอะแบบ
อ๋อ เออ
ค่อยๆแต่งไปจนตอนนี้มันเริ่มบานปลายแล้ว
เออ เออมันมันถึงจุดไหนถึงแบบว่า ลืมเรื่องงบไปเลยดีกว่า
ลืมไปเลยอะค่ะไม่งั้นเราก็จะแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ <laughs>
มันก็มี มันก็จริงอ่ะคือของที่มันใช้ดีมันก็อาจจะราคา
อืม ถูก
แพงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่ามันได้ใช้แบบมันมันอยู่ได้ยาวกว่าจริงๆอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็เลยต้องแบบโอเคต้องต้องจ่าย
อืม เราไป เราไป invest กับอะไรเยอะที่สุดในบ้านตอนนี้
invest กับอะไรเยอะเหรอคะ น่าจะเป็นที่ที่เราอยู่เป็นประจำ
อ่า
อย่างล่าสุดที่ทำห้อง เขาเรียกว่าครัวฝรั่งเนาะแล้วก็เป็น
อ่า
dining room ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำโซนนั้นใหม่เพราะว่าเราคือตั้งแต่ย้ายเข้าไปอะคือเราอยู่แต่ตรงนั้น
เออ อ๋อ
ห้องอื่นคือไม่อยู่เลย
อยู่แต่อยู่แต่ห้องครัว
อยู่แต่ห้องครัวใช่รู้เลยว่าแบบเป็นคนกินอย่างเดียว
อยู่แต่ห้องครัว กินอย่างเดียว เออ
กินทั้งวัน
เออเลิศ
เออ
แล้วมีอะไรที่แบบเราต้องตัดใจว่าแบบราคาแพงแต่แบบ อ้าวโอเคฉันซื้อก็ได้อ่ะมีไหม
ราคาแพงแต่ซื้อก็ได้เหรอ
อ่ะอย่างหินอ่อนนี้ต้อง
อย่าง อาจจะ โต๊ะกินข้าวเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้นั่งเราก็ต้องใช้นั่งแบบยาวๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ จะเป็นมันต้องหินอ่อนทั้งบ้านอย่างเงี้ย
ว่าหินอ่อนก็หนักอยู่แต่ว่าพอไปใช้หินอ่อนที่มันแบบ
<laughs>
ไม่จริงมันก็ feel ไม่ได้
มันไม่ได้ feel
ไม่ได้ feel
มันขัดใจคิมเบอร์รี่
คิมเนี่ยแหละเรื่องมาก <laughs> คือผิดที่คิมเองเนี่ยแหละ
<laughs> เออ
ระหว่างหมากกับคิมมีคนแบบช่วยห้ามกันไหมใครเป็นแบบฝ่ายที่แบบช่วยห้ามว่าพอก่อน
พี่หมากพี่หมากจะเป็นคนที่เอ้ยเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละพอแล้วเดี๋ยวก็อยู่ได้อะไรเงี้ย
อ่า เออ แล้วมันแค่นี้แหละจริงหรือเปล่า
ไม่อะค่ะคือพี่หมากจะเป็นคนที่ซื้อของซ้ำ
เออ
เพราะว่าพังไง <laughs> เพราะเขาจะซื้อของถูกก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าคิมก็จะเป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
เออลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยทำทำให้มันแบบแพงๆไปเลยแต่ว่าบางอย่างก็
อืมอืม
ก็ต้องให้เขาช่วยมาแบบ ตบตีไม่ให้มัน
อ่า
มากไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกินงบเกินไป
ก็เกินแล้วแหละก็เกินแล้วจริงๆ
ใช่ เอาเป็นว่าเขาไว้ใจเราดีกว่าเขาไว้ใจว่าเราแบบว่า
เออ
เอออาจจะรู้เรื่องวัสดุอะไรเงี้ยมากกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาไม่เคยขัดเลยเหรอ
ขัดอยู่
ขัดอยู่แล้วรอดไหม
ขัดอยู่ นะ <laughs> ก็อยากได้ก็
ไม่รอด
ก็ได้
<laughs> เพราะคำตอบเรามีอยู่ในใจแล้วเออ
ถูก
แล้วเวลาเขาจะซื้ออะไรเราเขาต้องแบบทำเรื่องขออนุมัติจากเราไหมก่อนไหม
ถ้าเป็นเรื่องในบ้านอ่ะต้องขอนะคะ
อ่า
ขอเราก่อน
แต่ ใช่ใช่ก็ตอนนี้มัน
เออ
มันไม่ใช่แฟนกันแล้วเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะแบบทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเงินใครเงินมัน
เออเออเออ เออ
แต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องแบบเหมือนเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นนะคะแล้วก็
เออ
แต่ว่าเรื่องเรื่องส่วนตัวอย่างรถส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เปลี่ยนยางรถมาเปลี่ยนแม็กมาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้บอกเรานะ
เออ เออ
อยู่ๆมาโอ้โหแม็กใหญ่มากแบบว่าไปเปลี่ยนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้เครื่องหรือยังไง
ก็ทำไมไม่บอกอะไรเงี้ย
<laughs>
แล้วเขาก็บอกว่าโอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปลี่ยนมาใหญ่ขนาดนี้แน่
เออ
แล้วเขาบอกราคาจริงเราหรือเปล่า
เล่น
ไม่เขาไม่ได้ถาม
ไม่รู้ <laughs> เออแต่เขาก็ดูเป็นแบบว่า ให้เราเป็นแบบผู้กุมอำนาจผู้กุมอะไรนี้กระเป๋าเงินในมือเขาเงี้ย
ดีแล้วค่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
ใช่
คืออันดับหนึ่งก็คือคิมเบอร์รี่
ค่ะแต่ตอนนี้ก็ก็คือต่างคนต่างยังดูแลแบบเงินของตัวเองอยู่นะคะแบบไม่ได้ไม่ได้เอามาดูของเขาแต่ว่าก็จะแบบช่วยแนะนำอะไรอย่างนี้ใช่
เออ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  เออ แล้วแต่มันก็คงต้องมีแบบ ที่ต้องดูแลร่วมกันถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาก็เคยพูดไว้บอกว่าจริงแล้วที่แบบว่าแค่แบบเหมือน
ให้คิมดูแล
แค่กลัวเมียกลัวภรรยาเกรงใจแล้วก็เจริญเราเห็นด้วยกับคำนี้ไหม
<laughs>
เห็นด้วย
เออสัมสัมผัสได้ถึงความเจริญของชีวิตเขาหรือยัง <laughs> เขาน่าจะกลัวเขาน่าจะกลัวเมียสุดๆเลยนะเออเออ
เออใช่ลืมคิดเลยเขาเจริญป่ะพี่
เออเขาเจริญเขาเจริญ
เขาเจริญ คือเคยเคยมีเหตุการณ์ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถที่จะแบบ
เออเออเออ
เหมือนทดสอบได้เองอะว่ามันอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเขาอย่างนี้เขาก็ไม่เอาเขาดื้อทำอีกอย่างหนึ่ง
เออ อืม ปรากฏว่า
เขาก็แบบเออน่าจะเชื่อคิมอะไรอย่างเงี้
อ่า
เรียกว่าผ่านการทำสถิติมาแล้วว่ามันจริง
ย
มันจริงเชื่อเมียแล้วเจริญจริง
แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอก
อ๋อ
เราก็บ้าๆบอๆของเรา
เออ
บางทีเราก็เลือกผิดเลือกถูกเหมือนกัน
อย่างเรื่องมูเขาก็เชื่อเราไหมเรื่องมู
ตอนตอนนี้เชื่อตอนนี้เชื่อค่ะ
เออ เราไปฉีดยาเขายังไงเขาถึงแบบเออมามูกับเราเต็มที่ขนาดนั้น
ก็มีตอนนั้นให้ไปปรับฮวงจุ้ยแล้วเขาเจอเหตุการณ์ของเขาเอง
เออ เจอเอง
ใช่เจอเองว่าปรับฮวงจุ้ยแล้วแบบ
อืม
ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เยอะไหม
เยอะ
เออ
เยอะเขาก็เลยแบบ
ได้ ได้ค่าหินอ่อนยัง
ใช่
ได้ค่าหินอ่อนมั้งไหม
อันนี้เรื่องเรื่องนานแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาก็เลยเชื่อเลยหลังจากนี้ก็คือแบบไปดูเมื่อไหร่บอกด้วยนะแบบไปด้วย
โอ้ติดใจแล้ว
ใช่ค่ะ
เออเลิศจริงของแท้นะ
ต้องมูอะไรเพิ่มอีกไหมคะตอนนี้ ตอนนี้ไม่แล้วเพราะว่าบ้านก็แบบทำร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
ไปถึงว่าแบบ ถูกต้องตามหลัก
ดูมาหมดแล้ว
ถูกต้องตามหลัก
ทำฮวงจุ้ย
เออ
เอ่อวางฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเข้าออกทำบุญบ้านอะไรแบบเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
ห้องนอนลูกต้องแบบเป็นพิเศษไหมคะ ดูไว้แล้วค่ะ
เออพร้อมแล้ว
ต้องมีอะไรเหรอ จริงๆแค่ทิศค่ะแค่ทิศที่เขาจะแบบ เหมือน เรียนรู้พัฒนาได้ดีกว่าถ้าอยู่ทิศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพร้อมสำหรับเบบีแล้ว
ยัง
อ้าวห้องอ่ะห้องพร้อมแล้ว
ยังยัง ห้องทิศทิศพร้อมแล้วแต่ว่า
อ้อมพร้อมแล้ว
เออ
ตอนนี้ก็จะทำเป็นแบบสตูดิโอถ่ายรูปไปก่อน
อ่า
แต่ล่าสุดคนก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้ว
ใช่
ก็
หนึ่ง
คนก็นึกว่าเรา
ที่ ว่าเรา ที่คนเข้าใจผิด
เบบีเรามาแล้วไง
เออ
เออไม่ค่ะ
แต่นั้นเป็นหลานนะ
หลานใช่ลูกเพื่อน
เออใช
เออ่
ค่ะ
แต่คนหลายคนก็เข้าใจผิดว่าไปแสดงความยินดีด้วย
อีกแล้วเหรอ
จะ มา congrats มา congrats เต็มเลย
ก็ก่อนหน้านั้นก็ยอมรับว่าอ้วนค่ะ
เออ
<laughs> อันนี้ก็พยายามเอาลงจากที่ไปฝากไข่แล้วมันแบบ
เออ เออเออ
เออหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดตรงนั้น
อันนั้น แต่อันนั้นเข้าใจไงว่าเออมันแบบมีเอฟเฟกต์เพราะเราไปทำทำเพื่ออนาคตเออ
ใช่ แล้วก็ยาวเลยนะคนเข้าใจผิดยาวเลยนะ
เออแต่ว่าก็หลายคนก็เอาใจช่วยเราไง
ค่ะแต่ไม่ได้ท้องค่ะยังไม่ท้องเร็วๆนี้
เออ
จริงๆมันกดดันในทีมเหมือนคนแบบจับตามองกันตลอดเลยเนาะ
ก็กดดันนะพี่แบบไปไหนก็มีแต่คนแบบยินดีด้วยนะคะอย่างเงี้ยแบบคืออ่านข่าวแบบไม่ได้เข้าไปอ่านจริงๆอ่ะเห็นแค่พาดข่าวก็แบบยินดีด้วยนะคือแบบยินดีเรื่องอะไรแต่งงานเหรอแต่งงานแล้วนะบอกไม่ก็
ถามไทย เออ เออเออเออ เออ เบบี
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
บอกไม่ใช่
รอก่อน
ไม่ใช่รอก่อนให้ให้ทุกคนแบบ
เออ เออ
มีไปก่อนแล้วก็เราก็
อ๋อ
ขอเที่ยวก่อนขอทำงานแล้วก็เที่ยวอยู่กันแบบสามีภรรยากันก่อน
เออ
มีใจว่าอีกสักสองปีใช่ไหมที่วางไว้
แล้วตอนนี้
สองสามสี่ห้าหกไม่รู้เหมือนกันนะคะรอรอดูไปก่อน
เออ แล้วมันหวานแค่ไหนชีวิตแต่งงานอ่ะบอกคนที่ไม่มีคู่หน่อยสิ
ดี
เออ
ดีตอนนี้รู้สึกว่ากลุ่มเพื่อนก็เปลี่ยนไปคือกลายเป็นว่า
เออ
กลุ่มเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนที่แต่งงานแล้ว
อ่า
จะแบบไปกินข้าวกับคนเป็นคู่คู่
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มันก็สนุกดีแล้วก็
เออ
happy มาก
เริ่มพูดจาภาษาแบบว่าเออคนที่จะมีครอบครัวกันแล้วงี้เนาะ
ใช่แบบ บ่นสามีอะไรอย่างเงี้ยพวกผู้หญิงก็จะบ่นสามี
เออ topic ประจำกลุ่มงี้เหรอ
<laughs> ต้องมี
ต้องมีเนาะต้องได้บ่นสักเรื่องหนึ่ง
ใช่ต้องมีบ่น
เออ